ครับครับขอผมขอไปกระทู้ถัดไปนะครับขอเชิญแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลเชิญครับ
เมื่อเร็วๆนี้นะคะมีข่าวว่าศาลจังหวัด จังหวัดเพชรบุรีนะคะได้ตัดสินคดีของนายแพทย์บัณฑิตโคสิทธิ์ชัยวัฒน์เนี่ยนะคะที่เป็นผู้สังหารนางสยามนนะคะแล้วคดีนี้ก็เป็นการปิดคดีไปแล้ว ศาลได้ตัดสินประหารชีวิตนายแพทย์บัณฑิตค่ะซึ่งเป็น มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่าทำไมถึงต้องประหารชีวิตดิฉันอยากจะฟังความคิดเห็นของท่านวิทยากรว่าท่านจะมีความคิดเห็นในเรื่องของการตัดสินแบบนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับท่านอาจารย์ศิวรีคิดไงครับโทษประหารชีวิตนี่คิดไงครับ
อันนี้เนี่ยต้องต้องต้องขอเรียนกราบเรียนตามตรงว่าท่านอาจจะดูปาบุญจิ้นมากนะคะตอนนี้คือได้มีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในสังคมเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับหนึ่งอย่างว่ากฎหมายเนี่ยมันคือกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายของบ้านเรากำหนดไว้ว่าอย่างนี้ไม่ว่าจะใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่มันเป็นกฎหมายที่สังคมไทยใช้เนี่ยก็ต้องใช้กับทุกคนอย่างทั่วถึงไม่มีข้อยกเว้นแต่ส่วนใครจะมีความเห็นอย่างไรนั้นก็เป็นสิทธิส่วนตัวซึ่งท่านเคารพและอีกอย่างหนึ่งคำพิพากษาของศาลนั้นเราถือว่าเป็นข้อยุตินะคะเพราะฉะนั้นท่านคิดว่าตัวนั้นเองแล้วเนี่ยนะคะท่านก็ได้แต่รู้สึกเสียใจด้วยที่เหตุเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่ว่าถ้าจะมาถามนั่นว่าควรให้มีโทษประหารชีวิตไหมในสังคมไทยเนี่ยก็ถ้ากฎหมายในเมืองไทยยังมีอยู่แล้วยังใช้อยู่นะคะไม่ว่าใครทำผิดกติกาอย่างนี้ ก็คงต้องเป็นไปตามกฎหมายอย่างนั้นแล้วก็จริงๆแล้วก็ลด
อาจารย์ครับกฎกฎหมายนี่มนุษย์เป็นคนสร้างมนุษย์ก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนั้นแน่นอนค่ะแน่นอนคือถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่ามันสมควรจะเปลี่ยนเนี่ยนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนซะก่อนเผอิญ
อันนี้ท่านอาจารย์อันนั้นเข้าใจครับแต่ถ้าเขาถามว่าคิดอย่างไรเรื่องโทษประหารเรื่องหมอบัณฑิตประหารนั้นก็คงคงจะต้องประหารไปเลยครับ
เอาอาจารย์ถามว่าท่านคิดอย่างไรเหรอคะ
ครับ
ถ้าพูดกันถึงในแง่ที่ท่านเป็นคริสต์เนี่ยนะคะการฆ่าคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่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 ไม่ดีไม่งามอะค่ะแต่ทีนี้กรุณาอย่าบีบคั้นด้วยการมาโยงเข้าด้วยกันกับกฎหมายเพราะกรณีกรณีนี้เป็นเรื่องของกฎหมายเพราะว่าศาสนาเองก็ต้องอยู่ในสังคมนะคะมันไม่อยู่นอกสังคมไม่ได้เพราะฉะนั้นศาสนาเองก็ต้องฟังกติกาของสังคมเหมือนกันแต่ถ้าโดยหลักส่วนตัวแล้วแน่นอนค่ะอาจารย์ขาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าอันนี้เนื่องจากเป็นคำพิพากษาของศาลนะคะนั่นคงไม่ไปละเมิดอำนาจศาลแล้วก็ถึงจะรู้สึกเสียใจด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยแต่เราก็ต้องยอมรับว่านี่คือคำพิพากษาค่ะ
อาจารย์สุรีครับผมต้องเรียนข้อเท็จจริงว่าผมได้สัมภาษณ์ผู้พิพากษาออกในการขอคิดด้วยคนนะครับผู้พิพากษาบอกว่าเมื่อศาลตัดสินถึงที่สุดแล้ววิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ครับจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั้นสามารถจะทำได้เต็มที่ที่ขอไว้ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์นั้นคืออยู่ในระหว่างกระบวนการกลัวว่าจะทำให้เกิดเสียงทำให้เกิดความลำเอียงแต่ถ้าหากว่าตัดสินแล้วนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคนเขียนวิจารณ์กันในท้ายท้ายฎีกาด้วยซ้ำนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันตลอดเพราะฉะนั้นถ้าถ้าตรงนี้นะครับถ้าอาจารย์อยากจะพูดนะครับผมไม่ทราบว่าอาจารย์อยากจะพูดหรือไม่
ว่า
ว่าในเรื่องนี้คิดอย่างไรแล้วในขณะเดียวกันนั้นโทษประหารนั้นนะครับหลายคนมองว่าโทษประหารนั้น น่าจะล้าสมัยซะแล้วบางประเทศเลิกไปในเรื่องโทษประหารเพราะเขาเชื่อว่ามนุษย์นั้นเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองได้แต่ถ้าคิดว่ามนุษย์เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไม่ได้จึงจึงมีโทษประหารอยู่ปรัชญาข้อนี้เนี่ยถ้าอาจารย์มองไงครับ
อันนี้เนี่ยนะคะความจริงนั้นสอนปรัชญาการลงโทษมาเนี่ยนะคะจริงอยู่แล้วค่ะถ้ามองในแง่ดีอย่างที่อาจารย์พูดนะถูกนะคะว่าว่าการไปแก้แค้นดูเหมือนเป็นการแก้แค้นกันแต่เนื่องจากธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวเป๊ะเหมือนไม้บรรทัดนะคะนั้นเคยมีโอกาสได้คุยกับกับท่านนักโทษ ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งกำลังจะถูกประหารเนี่ยก็บอกว่าดี ตายซะก็ดีอยู่ผมเอาอีกผมมันอดไม่ได้อะมันต้องฆ่ามันไม่รู้มันเป็นยังไงมันโมโหขึ้นมามันต้องฆ่า
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยนะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วมีคนอย่างนี้มากๆในสังคมและพี่น้องที่บริสุทธิ์ที่อาจจะต้องเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะแล้วเราบอกว่าไม่ควรจะมีโทษประหารเนี่ยในในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยแบบนั้นขมขื่นจังเลยนะคะเพราะเนี่ยนั้นถามเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าตายเป็นตายดีแล้วที่ตายซะเพราะถ้าอยู่เอาอีกผมมันเป็นไงแล้วโมโหขึ้นมามันต้องฆ่าแล้วมันสะใจ นี่คือสิ่งที่ได้รับคำตอบมาคือถ้าธรรมชาติอาจารย์ขาธรรมชาติคนมันเหมือนกันหมดเป็นมาตรฐานมันก็คงไม่มีปัญหาแล้วค่ะอาจารย์ฮะแต่ทีนี้เนื่องจากธรรมชาติคนเนี่ย
ครับ
พระเป็นเจ้าทรงสร้างคนมาเหมือนกันหมดแต่ก็ทรงให้เสรีภาพคนบางคนก็ไม่ได้เดินตามที่พระองค์ทรงสอนไปเดินตามชาวบ้านสอนหรือใครสอนก็ไม่ทราบนะคะคือไปเดินอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้น ใครทำอะไรเอาไว้นะคะก็คงต้องทำใจเป็นกลางว่า กรรมของใครก็กรรมของคนนั้นค่ะฉันมองอย่างนี้ค่ะฉันมองอย่างนี้
ครับ ครับอาจารย์ Pornthep คิดไงครับประเด็นกระทู้นี้ครับ
ในแง่ของกระแสโลกในขณะนี้นะฮะ จะค่อนข้างไปในทิศทางที่จะไม่ลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะฮะโทษสูงสุดขณะนี้ในโลกที่ใช้กันโดยทั่วไปก็คือจำคุกตลอดชีวิต
อืม
แต่ว่าการลงโทษนี่ผมก็เข้าใจว่า ส่วนสำคัญอยู่ที่ว่าเพื่อให้ประชาชนเนี่ยกลัว จะได้ไม่ ทำผิด หรือว่าความผิดที่ร้ายแรงนะฮะ ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะให้มองนอกจากการใช้การลงโทษแล้วเนี่ยนะอยากให้มองในเรื่องของการศึกษา เรื่องของคุณธรรมเรื่องของการอบรมเรื่องของการเป็นตัวอย่างนะฮะ ซึ่งจะต้องไปคู่กัน
อืม
ถ้ามัวแต่ใช้วิธีการลงโทษแรงๆโดยไม่ได้ส่งเสริมตรงนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาสังคมได้อย่างดียิ่งนะฮะ แต่ขณะเดียวกันโทษประหารชีวิตอาจจะมีเอาไว้ในกรณีที่เป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
อืม
ของประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีสงวนเอาไว้แล้วเอามาใช้นานๆทีในกรณีที่
อืม
ที่เป็นที่สะเทือนขวัญแล้วก็ ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยบอกว่าต้องการอย่างนี้คือคือค่อนข้างเป็นกระแสของคนว่าต้องการความสะใจอย่างนี้นะฮะ
ครับ
แต่ว่า ผมก็ยังมีความเห็นว่า วิธีการที่จะเอาชนะความชั่วไม่ใช่การฆ่าคนชั่วทิ้งแต่การเปลี่ยนจิตใจคนชั่วโดยไม่การโดยไม่ทำความชั่วตอบ
อืม อืมครับ
นะแล้วก็ เราจะ ไม่เกลียดชัง คนเลวแต่เราจะเกลียดชังความเลว
อืมครับน่าสนใจครับแล้วถ้าหากว่ากฎหมายแรงๆเนี่ยมีคนบอกว่าทำให้ผู้รักษากฎหมายรวยเนี่ยจริงไหมครับ
ครับ
กฎหมายยิ่งแรงเนี่ยจะมีคนยิ่งรวยครับ
ก็มีส่วนนะฮะเพราะว่าใน แวดวง ของตำรวจก็ดีโดยทั่วๆไปก็เป็นที่ทราบกันว่ามีการวิ่งเต้นมีอะไรกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะจะมีส่วนจริงอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ <laughs> ขอบคุณบรรจงครับ
เรื่องของการประหารชีวิต ในหลักการของศาสนา ได้บอกได้สอนไว้ว่า ถ้าทำอย่างนี้ผิด แล้วผลจะเป็นอย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้ผิดแล้วผลจะเป็นอย่างนี้ ในทำนองเดียวกัน ผู้ที่ออกกฎหมายมา ก็จะต้องอิงถึงเรื่องของคุณธรรมของธรรมะ
อืม
เป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นการที่เราจะมีการตัดสิน อะไรลงไปนั้นเนี่ยมันมีหนึ่งสองสาม ถึงจะถึงตรงนั้น ในขณะเดียวกันสมมุติว่า เขาบอกว่า กฎหมายอิสลามบอกว่าถ้าหากว่าเจ้าสมสู่หญิงอื่นที่ไม่ใช่เป็นภรรยา ถ้ารับสารภาพแล้วทั้งหญิงและชายยังไม่เคยแต่งงานนี้ต้องถูกเฆี่ยนร้อยทีนะ เขาบอกไว้เลย แต่ในขณะเดียวกันเมื่อสมสู่จริงๆสืบพยานเป็นอย่างนั้นจริงต้องเฆี่ยนจริงๆถ้าหากบอกว่าเจ้ามีภรรยาแล้วมีสามีแล้วเจ้ายังไปสมสู่กันอีก เมื่อสืบแล้วเป็นความจริง ต้องฝังที่สามแพร่งครึ่งตัวแล้วหินทุบไปตายนะ เมื่อสืบเป็นอย่างนั้นจริงต้องทุบจริงๆนั่นคือความศักดิ์สิทธิ์และความเด็ดขาดของกฎหมาย
อืม
นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์และเด็ดขาดของหลักการของศาสนา ถ้าจะมีงั้นแล้วเนี่ยสังคมไปไม่ได้ ยืดยืดหยุ่นหยุ่นหย่อนหย่อนยันยานไปไม่ได้ ตามลมลมแรงแรงไปไม่ได้ ฉะนั้นต้องเด็ดขาดครับ
อืม
ฉะนั้นต้องเด็ดขาดตรงนี้ต้องเด็ดขาด
แล้วไม่กลัว
แต่ว่าเด็ดขาดทุกเรื่องหรือเปล่า นี่ตรงนี้ครับเด็ดขาดทุกเรื่องหรือเปล่าตรงนี้สำคัญแต่คดีที่สะเทือนขวัญคดีที่ยิ่งใหญ่คดีที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเนี่ยเสียหายย่อยยับอับจนเป็นคดีที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขามองแล้วสมเพช
อืม
แต่คดีเหล่านั้นค้างแรมค้างปีค้างเดือนค้างพศ ตรงนี้จะให้คำตอบว่าอย่างไร
ครับหรือบางคนบางบางทีคดีบางคดีเขาออกนิรโทษกรรมตัวเองไปเรียบร้อยก็ก็เลยไม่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 ต้องถูกลงโทษก็มีใช่ไหมครับ
ก็นี่ นี่คืออะไรไม่ยึดหลักการ ไม่ยึดกติกาไม่ยึดเงื่อนไข อ่อนไหวไปตามกระแส
อืม
ฉะนั้นตรงนี้นะเป็นเรื่องสำคัญสับสนของสังคมของโลกมนุษย์
ครับ
สับสนมากครับฉะนั้นตรงนี้ขอเรียนว่าการที่จะมีโทษประหารชีวิตออกมาแล้วเนี่ยต้องเป็นไปตามขั้นตอนแต่ขอให้ใช้กฎหมายนั้นจริงจัง
การมีโทษประหารนี่คุณบรรจงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ
มีได้นะครับตรงนี้ครับครับครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับ
มีได้ครับ
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองเราอยากเห็นกรรมติดจรวดเร็วๆแบบนี้เหมือนกันในยุคนี้เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไปไม่ทันไล่กันไม่ทัน มันมีหลักอยู่ตามหลักศาสนาว่ามันมีบุรุษที่ เรียกว่าเหลือขอ บุรุษที่แก้ไขไม่ได้ฝึกไม่ได้อย่างอาจารย์ผู้หญิงนี่ว่า เพราะว่าสันดาน โหดฆ่ากระทั่งลูก ภรรยาของตนเองเนี่ยคนอื่นจะเหลือเลย
อืม
แล้วยังวางแผนซับซ้อน แสดงถึงความเป็นคนอำมหิตสูงมาก ถ้าคนอย่างนี้ไม่รู้ว่าไปรักษาคนไข้ถ้าใครจ้างก็อาจจะเชือดบนเตียงตายเก็บค่าอะไรได้ขึ้นอีก ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าทางศาลคงวินิจฉัยแล้วว่า สมควรตาย
ครับคราวนี้กระทู้เขาถามด้วยครับ กระทู้ถามในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับเพราะกฎหมายบางประเทศเนี่ยเขาก็ยึดปรัชญาอยู่ว่าจะไม่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตเพราะถือว่ามนุษย์อย่างที่เมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ Pornthep พูดเยอะเลยนะครับว่าเราไม่ได้เกลียดตัวเขาแต่เราเกลียดการกระทำเพราะฉะนั้นคนทุกคนสามารถที่จะกลับตัวได้จะต้องมีการแก้ไขได้และ สังคมควรจะต้องทำให้เขากลับตัว
เดี๋ยวตรงนี้ต้องแย้งนิดหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดมองต่างมุมเลยว่าคนทุกคนแก้ไขได้ไม่จริง
ไม่ได้นะครับ อืม อืม
มีคนที่แก้ไขไม่ได้อยู่ในโลกอีกหลายคน ตรงนี้ต้องเป็นสัจจะที่พระพุทธเจ้าว่าเองเลยนะในพระศาสดาท่านบอกท่านก็ยอมรับว่าแก้คนที่เป็นทุกหมดทั้งหมดไม่ได้โดยใช้คำว่าเราแก้ไขสั่งสอนบุรุษที่ควรฝึกที่ควรสอนได้เท่านั้นที่เหลือที่จะสอนจะฝึกยังมีอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องปล่อยให้ศาลเขาจัดการไป
ท่านท่านพระอาจารย์พยอมฮะอย่างองคุลิมานก็ยังเปลี่ยนได้นะฮะ
อืม
ได้เฉพาะองคุลิมานองค์อื่นอยู่ไม่ได้
เราจะ
เทวทัตเทวทัตนี่เปลี่ยนไม่ได้อยู่ตามพระพุทธเจ้าไปยังตามเอาหินไปทุ่มพระพุทธเจ้าอีก
เฮ้ คราวนี้ถ้ามีกฎหมายอันนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าคนไหนเป็นองคุลิมานหรือเปล่าถ้าเกิดไปประหารองคุลิมานเสียแล้วเนี่ยก็ก็ก็เลยอดโอกาสหมดโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ
ใช่ ก็ศาลก็คงพิจารณาว่าคนหมอบัณฑิตเนี่ยเป็นองคุลิมานหรือว่าเป็นเทวทัต
ครับ
ถ้าเป็นเทวทัตโหดเหี้ยมกระทั่ง แหมฆ่าแล้วยังมีแผนมีการไปนู่นไปนี่ยากที่จะติดตาม
ครับ
เพราะโจรบัณฑิตนี่โจรชนิดที่เรียกแก้ยาก
อืม
เพราะฉะนั้นศาลก็มองเห็นแล้วว่า เหี้ยมแล้วยังไม่ยอมรับผิด
ท่านไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าบางคนเนี่ยฆ่าได้แต่เมียตัวเองคนเดียวแหละครับคนอื่นฆ่าไม่ได้เลยทั้งทั้งโลกเนี่ยนะครับฆ่าได้แต่เมีย
อามาไม่เคยมีไม่เคยคิดแบบนี้
<laughs> ไม่มีนะครับครับแพทย์หญิงจินตนาครับ
ค่ะคือ คือดิฉันก็ได้ยินพวกพวกหมอนะคะเขาคุยเขาบอกแม่น่าสงสารเหลือเกิน คือทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าจะให้ความเมตตานะคะดูว่าการปิดคดีแบบนี้มันไม่ค่อยจะให้ความยุติธรรมกับเพื่อนแพทย์ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าจิตใจของคนไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมีความ อ่อนโยนเห็นผู้ทำผิดก็ยังคิดว่ามันน่าจะให้อภัยนะคะเพราะฉะนั้นก็เห็นเห็นกันเนี่ยค่ะว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยมันมีแต่ให้อภัยให้อภัยกันเพราะฉะนั้นอาชญากรรมเนี่ยมันถึงได้เต็มบ้านเต็มเมืองจนถึงปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราเนี่ยได้ใช้หลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะอย่างที่คุณบรรจงพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยอาชญากรรมมันจะเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าพระราชบัญญัติอิสลามเนี่ยนะคะเราควรจะทำให้มันเป็นความจริงแล้วก็ใกล้ความจริงให้ได้ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณ
ท่านท่านอาจารย์ศิวลีมีอะไรตรงนี้นะครับนิด
ค่ะค่ะท่านอยากจะขอกราบเรียนท่านท่านผู้ฟังที่เคารพนิดหนึ่งว่าท่านผู้ชมที่เคารพว่าที่จริงแล้วเนี่ยกรุณาอย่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 าไปปนกับคำว่าคุณหมอกับคนคนนี้นะคะอันที่จริง คุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยหมดความเป็นหมอตั้งแต่วินาทีที่ลงมือฆ่าคนเพราะโดยจรรยาบรรณของวิชาชีพนั้นหมอพึงให้ชีวิตพึงต่อชีวิตมนุษย์แต่เผอิญเธอแพ้ต่อความขอโทษที่จริงก็ไม่ควรจะไปวิจารณ์เธอนะคะคือคนบางคนเนี่ยแพ้ต่อความรู้สึกในใจอย่างตัวเองเมื่อใดก็ตามที่นั้นเกิดมีความรู้สึกแพ้ต่อความรู้สึกของมนุษย์ปุถุชน อาจารย์ก็จะเรียกนั้นว่าอาจารย์ศิวลีต่อไปไม่ได้นั้นหมดความเป็นอาจารย์ศิวลีทันทีแต่เป็นมนุษย์ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่แพ้ต่อกิเลสตัวเอง
ครับ ขอบคุณครับท่านอื่นครับ เชิญครับ
ฆ่าคนเลวคนหนึ่ง เพียงลดทอนคนเลวเพียงคนหนึ่ง เกลี้ยกล่อมคนเลวคนหนึ่งให้กลับใจกลับเพิ่มคนดีคนหนึ่ง โทษประหารชีวิตควรจะยกเลิกไปจากพื้นแผ่นดินไทยได้แล้ว ครับ เพราะว่าวิธีการแก้ไข ผมว่าคิดว่าคนบางคนคนเราที่ว่าทำผิดเนี่ยยังพอแก้ไขกันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการแก้ไขว่าเราจะแก้ไขอย่างไร
ครับ
และผมเป็นนักกฎหมายนะครับ มีโอกาสสัมผัสอยู่ในวงการ ผมรู้ดีครับว่าความยุติธรรมจริง ๆ แล้วมีหรือไม่ในวงการ ตุลาการของเมืองไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ตรงนั้นครับ
ในกรณีที่ มีโทษประหาร อย่างกรณี กฎหมายเนี่ยคนเป็นคนเขียน แล้วมันก็น่าจะแก้ได้ ไอ้สิ่งที่จะแก้ได้ในกรณีที่พ่อข่มขืนลูก แล้วออกมามีลูกคนเหล่านี้สมควรที่จะประหาร ไอ้คนที่ข่มขืนชาวบ้านทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนถือว่าเลวเป็นสัตว์เดรัจฉานที่สมควรที่จะประหารขอบคุณมากครับ
ครับ อาจารย์ Pornthep ครับอาจารย์ Pornthep ยังพูดไม่มากนะครับผมมีอะไรในใจที่อยากจะถามอาจารย์ Pornthep ตรงนี้นะครับมีคนบอกว่ากฎหมายที่แรงเนี่ยนะครับ ที่คิดว่าจะทำให้คนหลาบจำเนี่ย มีนักปรัชญาทางกฎหมายบอกว่าความจริงแล้วไม่จำเป็นถ้ากฎหมายไม่แรงแต่ว่าตำรวจเอาจริงไม่เลือกปฏิบัติกลับจะได้ผลกว่าก็คือว่าเอาจริงเอาจังกวดขันเอาจริงนั่นนะครับแล้วกฎหมายไม่ต้องแรงจะได้ผลกว่ากฎหมายแรงแล้วเราเลือกปฏิบัติตกลงอันอันไหนอันไหนจะดีกว่ากันครับ
ผมผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยฮะข้อนี้ คืออย่าให้มีการเลือกปฏิบัติในเมืองไทยขณะนี้รู้สึกว่าจะมีการเลือกปฏิบัติมากนะคนซึ่งไม่มีสตุ้งสตังคนจนๆเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหมดแต่คนซึ่งมีอิทธิพลคนซึ่งมีสตุ้งสตังเนี่ยอาจจะอยู่เหนือกฎหมาย
ครับถ้ามุมอย่างนี้คุณบรรจงเห็นยังไงครับ
ครับ
เห็นด้วยเลย
กฎหมายแรงแต่เลือกปฏิบัติกับกฎหมายที่ไม่แรงแต่ว่าไม่เลือกปฏิบัติทำสม่ำเสมออันไหนได้ผลดีกว่าครับ
โอ้ ดีที่สุดครับ ไม่แรง แต่
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
อันนี้ดีกว่านะพระคุณเจ้าคิดไงครับตรงนี้ครับ
ดีกว่า
กลัวมันจะไม่ไม่ทั้งสองอย่างนะที
ไม่แรงด้วยและไม่สม่ำเสมอ
ไม่เอา เลย กลัวที่สุดตรงนี้
ครับ
ทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีการเลือกปฏิบัติ แล้วก็กฎหมายเองก็บางอย่างก็ไปยืดหยุ่นให้กัน
ครับ
อย่างที่เป็นกฎหมายที่เป็นช่องว่างให้คนนั้นคนนี้ได้จนเราเป็นข่าวอยู่ทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมายมีช่องโหว่เลย
ครับครับผมขออาจารย์อาจารย์เห็นไงครับคู่นี้ครับ
แรงค่ะแต่ต้องทั่วถึงแล้วก็ทั้งคนออกกฎหมายคนบังคับใช้กฎหมายคนอยู่ใต้กฎหมายต้องมีคุณธรรมในใจคือแรงแต่ทั่วถึงขอยืนยัน
ครับ ยืนยันว่าต้องแรงและให้ทั่วถึงด้วยนะครับ
ทั่วถึงไม่ใช่เลือกปฏิบัติ
ครับแล้วแต่ถ้าไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับทีนี้จะเอาอะไรครับระหว่างแรงและไม่ทั่วถึงกับ ไม่กับไม่แรงแต่ทั่วถึงนี่เอาอะไรดีกว่าครับ
อาจารย์อาจารย์ชอบสมมุติสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นน่ะนะคะไอ้ตัวนี้เองเนี่ยเป็นคนไม่ใช่ไม่ชอบคิดอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะและมีความรู้สึกว่าในสภาพสังคมไทยขณะนี้เนี่ย มันบางกฎหมายบางเรื่องมันต้องเฉียบขาดนะคะเฉียบขาดเพราะอย่างที่พระคุณเจ้าท่านท่านพูดนะคะว่าคนไม่ได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่เฉียบขาดในบางเรื่องสมมุติอยู่ๆมีคนซึ่งเขาชะล่าใจว่าเราไม่มีกฎหมายประหารเขาเข้ามาถึงเขายิงกราดท่านผู้ฟังที่เคารพของนั้นในที่นี้เนี่ยแล้วถ้านั้นเกิดมีปืนอยู่ในมือเนี่ยนั้นยิงคนนั้นทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าอย่างนี้ไม่ได้ค่ะมันนั้นยอมที่จะตกนรกบกไหม้รับโทษทันแต่ดีกว่าที่จะปล่อยให้พี่ท่านผู้ชมที่เคารพในขณะนี้ต้องตายโดยที่เหมือนใบไม้ร่วงอย่างเงี้ยค่ะฉันยอมไม่ได้อะค่ะฉันยอมไม่ได้
ครับ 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 ครับ